สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรามีกับน้องยาจะมากิน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนักมา มากินสปาเกตตี
สปาเกตตี้แล้วก็มารอของที่แม่จุ๊บส่งมาให้มาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรแต่มากินสปาเกตตี้กันดีกว่า
้นะคะนะคะ
แต่ก่อนจะไปกิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ
กดแชร์กด subscribe นะคะ
บ๊ายบาย บ้าแล้ว
ไง โอเค
เว้ารู้อะไรแม่ค่อยๆเว้า
ของฝากจะเป็นอะไรหน้าหรอ
ของ
เอา
ฝาก
ฝากจะ
ไอ้อัน
จะเป็นอะไรนะ
เป็นอะไรเนาะของมินอะ
ลูกข่อย
อืม เท่าที่น่าจะรู้น่าจะเป็น
เป็นอะไร รู้ไหมว่าเป็นอะไร
อืม ชุดหรือเปล่า กระเป๋าใหม่
มินมิน มินอยากได้อะไรที่สุด
ไม่อยากได้
อืมเดี๋ยวมาถึงแล้วหนูก็อัดคลิปให้
อยากได้หมา
มินจะเอามาทำไม ขนาดไอหมีข้าวหอมยังกลัวเลย
แล้วก็จะเอาหมาพันธุ์ปลอมที่มันไม่ใช่กับ
หนูหนู หนูคิดว่าอะไรอ่ะไม่ไม่จุ๊บส่งมาให้หนูคิดว่าอะไร
อืม อืม
หนูคิดว่ากระเป๋า
อืม อืมคิดว่า
ฮัลโหลครับ ครับ ครับผมพี่ปุ้ยเขาเปิดเปิดบิลให้เราเหรอครับ
ชุด
ใช่เหรอ
อ๋อ
ใช่
ถ้าผิดอ่ะ
อ๋อ โอเคพี่ปุ๊ครับผมสอบถามได้
ถ้าบิดก็
เรามารอมารอ
ว่าไอไอ ไอ
ดูกัน
ว่าหนูเปลี่ยนดีกว่าหรือว่าสกูตเตอร์
กล้องกล้องวงจรปิดนี่เท่าไหร่ครับ
ถ้าสกูตเตอร์มินตามมาขับยังไง
ตัวบ้านครับพี่
มันมันคิดว่าสกูตเตอร์เหรอไม่ใช่หรือว่าไม่มี
อ่า มันมีกล้องวงจรปิดกับไอเครื่องกรองน้ำ
ไม่รู้ดิ
แต่ของเรามีนะเรามีไฟ
นะครับพี่ปุ๊
เอ้ยเราไม่ต้องบอกมินเพราะว่ามินเคยรู้
อ่าที่สนใจครับผมเครื่องกรองน้ำแล้วก็กล้องวงจรปิดรถแล้วก็บ้านด้วย
อืม บ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะ
ทั้งทั้งทั้งรถทั้งบ้านนะครับพี่ปุ๊ครับผม